โชว์ของเราเนี่ยเราเชิญแขกมาพูดคุยแบ่งปันแนวคิดแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
จากหลายเพศหลายวัยเลยนะฮะซึ่งแต่ละท่านก็จะมีเรื่องราว
ใช่ค่ะ
ในการดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจต่างกัน แต่ว่ามีท่านหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมผมรู้สึกชอบนะ ผมประทับใจอ่ะพี่เปรี้ยวฮะพี่เปรี้ยวท่านนี้เนี่ยคือจริงๆเธอเป็นข้าราชการนะเธอเป็นรองปลัดอบต
ค่ะ
เธอก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนอะไรต่างๆ แต่เธอก็บอกว่าโอเคส่วนตัวของเธอเนี่ย การรับราชการอ่ะบางทีมัน การใช้จ่ายอะไรมันอาจจะไม่ได้คล่องมือมากนักนะครับ
ค่ะ
เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะต้องหาธุรกิจอะไรมาทำเธอลองมาหลายอย่างนะแต่สุดท้ายเธอมาบอกว่า ได้มาลองทำธุรกิจออนไลน์ แล้วเธอบอกว่ามันใช่อ่ะแล้วมันตอบโจทย์อะไรต่างๆ ที่เธอลองนู่นลองนี่มาเยอะแยะเลย แล้วทุกวันนี้แบ่งร่างนะ
ค่ะ
ทำธุรกิจออนไลน์ แล้วก็ยังลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในฐานะรองปลัดอบตด้วย เราก็เลยนำเทปนั้นนะมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญชมครับ
ค่ะ
The People Show ในช่วงสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะฮะวันนี้แขกรับเชิญของผมเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือจริงๆเนี่ยปัจจุบันนะ
ค่ะ
เธอรับราชการตำแหน่งนี่เรียกว่าสูงเลยล่ะ
ตำแหน่งอะไรคะคุณเป้
รองปลัดอบต
อื้อฮือ
แล้วก็รับราชการมาเกือบ สามสิบ ปี แต่ด้วยความที่อะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะรับราชการมาก็เกือบเกือบสามสิบ ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็อย่างที่เราทราบกันดีด้วยความเคารพนะฮะคือราชการเนี่ยมั่นคง
อืม
นะฮะระยะยาวอะดี แต่เรื่องของค่าตอบแทนรายเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องจำกัดจำเขียดกันสักนิดนึง
อืม
นะฮะแล้วก็ภาระของเธอก็หลายอย่าง คุณพ่อคุณแม่ก็วัย แปดสิบ เก้าสิบ ปี
ค่ะ
แล้วก็ป่วยด้วยเธอก็
มีโรคประจำตัวด้วย
ใช่เธอก็อยากจะมีเวลาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ ไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีกนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยทำให้เธอเนี่ยต้องมองหาเรียกว่าอาชีพเสริม
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ย เธอมาเจออาชีพเสริมที่เราจะคุยกันวันนี้คือออนไลน์
ค่ะ
คุยกับเธอเต็มๆเลยนะฮะพี่เปรี้ยว คุณประภาสิตาพินพานิพักษ์ครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเป้
สวัสดีครับเรียนเชิญฮะท่านรองปลัดฮะ นี
อ่า
่
นี
นะฮะ
สวัสดีค่
่
ขออนุญาตนะฮะพี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยวรับราชการมาเกือบสามสิบปี
ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีผมถามได้ไหม รองปลัดอบตอยู่ที่ไหนยังไงฮะ
เอ่อตอนนี้นะคะพี่เพียวอยู่สังกัดอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเซเป็ดอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
อื
อ๋ออยู่ตะการพืชผลที่
ม
ค่ะ
อุบลนะฮะเอาอย่างนี้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะพูดคุยกับพี่เปรี้ยวผมให้ช่องทางติดต่อไว้ก่อนได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
เออเอ๊ะเวลาผมอย่างให้เบอร์ให้ add ไลน์อย่างเงี้ย โทรไปหรือไลน์ไปอย่างเงี้ยพี่เปรี้ยวตอบเองไหม
ตอบเองค่ะ
อ๋อตอบเองเลยนะ
ค่ะ
อ่าเอาไลน์นะฮะไลน์แอดจะสแกนก็ได้เปิดกล้องถ่ายรูปในมือถือสแกนหรือแอท
ค่ะ
พี ดับเบิลยู เก้าแปด แล้วท่านส่งสติกเกอร์มาหน่อยพี่เปรี้ยวก็จะได้เห็น
อาค่ะ
ว่าโอเคมีท่านผู้ชมทักมา
ค่ะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์นะฮะศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง
ค่ะ
เอาละอ่ะทีนี้ถามก่อนเลย
อืม มาคุยกันหน่อย อืมเรียน
<chuckles>
อืม
จบด้านไหนมา ทำไมอยู่ดี ๆ ถึงมาทำงานด้านนี้คะ?
ก็ด้วยความที่เราก็เป็นเด็กบ้านนอกอะนะคะ
อืม
อยู่ เอ่อ อยู่จังหวัดอุบลก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นชาวนาชาวไร่ธรรมดานี่แหละจ้ะ
อืม
ความฝันก็อยากจะเหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไปอยากมีงานที่มั่นคง
อืม
ราชการก็คืออยากเป็น เป็นงานที่มีเกียรติน่ะนะคะ
อืมใช่ใช่
ก็ร่ำเรียนมาก็คือจาก เอ่อ จากการเรียนที่บัญชีก็ไม่พอ ก็ทำงานบัญชีมาก็มาเรียนรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ
อืม
อืม
ก็มุ่งหน้าเลยว่ายังไงก็เราจะต้องเป็น เอ่อ เป้าหมายของเราจะต้องรับราชการตรงให้มันสูงสุดในสิ่งที่
ค่ะ
ในสิ่งที่ตั้งใจก็คือต้องเป็นปลัด
อืม
อ่า เราก็เลยต้องไปเรียนใหม่ก็คือเรียน
เออ
อ่า สาขารัฐ รัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ
ก็คือโดยตรงเลยแล้วก็เรียนปริญญาโทอีกหนึ่งใบนะคะ ที่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม
ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เป็นลูกจ้าง
ครับ
ไต่เต้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ก็เป็นรองปลัดอบตนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็เคยรักษาราชการแทนปลัดอบต
อืม
มาหลายปีนะคะ และเคยปฏิบัติหน้าที่นายกด้วย
อืมๆ
โอ้ค่ะ
ฮะ
เป็นตำแหน่ง เป็นตำแหน่งสูงสุดของ
นายกอบตก็ก็เคยปฏิบัติหน้าที่
อาค่ะเป็น อาค่ะ ในช่วงที่เลือกตั้งก็ปฏิบัติหน้าที่นายก
เออๆ
แล้วก็เคยเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วย
โอ
อื้
ค่ะ
ม
ท่านผู้ชมเพราะว่าตำแหน่งรองปลัดเนี่ย C เท่ากับปลัด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะระดับทางข้าราชการที่เขาเรียกว่า C อันนี้ C อะไรนะฮะ
อ่า ซี แปด ค่ะเป็นเขาเรียกว่าสายงานบริหาร
ซีแปด อื
ค่ะ
มนี่นะฮะก็ยี่สิบเจ็ดปีอะเห็นว่าย้ายไปหลายพื้นที่เลยใช่ไหมฮะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปรี้ยว แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในอุบลไหมหรือว่า
ก็ ใช่ค่ะ อยู่ในอุบลยังไม่เคยย้ายข้ามจังหวัดค่ะ
คือเรียกง่าย
อืม
ๆ ว่าประสบการณ์ในการรับราชการเนี่ยแน่นมาก
ใช่
อืม
ก็ทำมาแทบจะทุกตำแหน่งเลยอะค่ะ
<chuckles>
อาค่ะทำมาหมด
<laughs>
เออ
เลยตั้งแต่เป็นเริ่มเป็นลูกจ้าง จนมาจนถึงสายปฏิบัติ จนมาเป็นสายบริหาร
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อพี่เปรี้ยวคิดเหมือนคนที่รับราชการคนอื่นๆไหมว่าพอรับราชการแล้วเนี่ยทุกคนก็มองถึงปลายทางแล้วไม่มีใครอยากออกก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
อาจจะอยู่จนเกษียณบ้าง
ใช่
ใช่
อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ และเป็นงานที่รักด้วย
เออใช่ไหม อ๋อเราเรา happy เรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชน
อา ใช่ ใช่ใช่ค่ะเป็นงานที่รักมาก เพราะว่าอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่
ค่ะ
โอ้ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าปีอะค่ะ
อืมอืม
ก็อยู่มาจนจะ สามสิบ ปีก็ต้องรักมากนะคะ ก็แต่ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ตอบโจทย์เรา
อืม
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะค่าใช้จ่ายมันสูงมากค่าครองชีพก็สูง
ค่ะ
อ๋อ
อืม
รายได้ก็ไม่เพียงพอเราก็เลยหา
ๆ อืม
หาหาวิธีที่จะเพิ่มช่องทางรายได้กระเป๋าที่สองที่สามของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จากการที่เราก็ต้องมีการลงทุนถูกไหมคะเราก็ต้องกู้
อืม
อืม
อ่าพอกู้เสร็จแล้วก็มาลงทุนลงทุนบางทีมันก็ไม่ประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีที่ล้มเหลวบ้างถูกไหมคะ
ใช่ๆ
ค่ะ
ก็เอ๊ะเราจะทำอะไรดีจนจนมองเห็นไปมองเห็นพี่สาวเขามาแนะนำว่าทำไมไม่ลองไปเรียนออนไลน์
ครับ
เจอคอร์สออนไลน์ของท่านอาจารย์สวย
อ๋อ
อ
อายุน้อยร้อยล้าน
ื ม
อ๋อ นี่ นี่สายของอาจารย์สวยอาจารย์สวยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ลูกศิษย์เก่ง ๆ ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่เลยค่ะแล้วก็ตัดสินใจอ่ะลองเรียนดูไม่เสียหายพอเรียนปั๊บก็โอ้นี่คือ
ค่ะ
ใช่เลย
เราเจอละ
ค่ะ
ธุรกิจที่จะทำให้เรามีรายได้ไปใช้หนี้แล้วเราจะได้ปลดปลดว่าคืออยากเกษียณ
ค่ะ
อ๋อ อยากเกษียณไว
อ่าอยากเกษียณอยากอยากจะไปกลับไปดูแลพ่อแม่
อืม
อืม
อ่า
อาอย่างงี้คือ คือพี่เปรี้ยวเนี่ยเป็นหนี้จากที่มองหาธุรกิจ ใช่ไหม
ใช่
ไปเปิดร้านอะไรนะครับ?
เป็นหนี้หลายช่องทางไม่ว่าเป็นหนี้จากการซื้อรถอ่าเป็นหนี้จากการ
อ๋อๆ
อืม
ซื้อบ้านเป็นหนี้จากการทำธุรกิจเพราะว่าเปิดร้านมินิมาร์ทด้วย
อ๋
อ๋
อ่าอีก
อ
อ
อีกอีกอาชีพหนึ่งอีกรายได้
ค่ะ
อืม
กระเป๋าที่สอง
แล้วร้านมินิมาร์ตนี่ไปได้ดีไหมคะ?
ก็ทุกวันนี้ก็ไปได้ดีแต่มันก็ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะว่าเขาเรียกว่ากำลังซื้อกำลังซื้อมันไม่เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
อ่าก็แต่ว่ามันก็ยังอยู่ได้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เช่าอ่าเรา
อืม
ค่ะ
เปิดที่บ้านเราเลยค่ะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เรามามาวิกฤตตรงที่ว่าถ้าเราเราเราจะทำยังไงที่เราจะมีเวลาไปดูแลพ่อแม่เรา
อื
ค่ะ
ม
มามองเห็นแล้วว่าคือเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลย
ครับ
มาเห็นพ่อที่ป่วยแล้วก็เห็นแม่ที่แบบเขาแก่ลงแก่ลงไปทุกทีเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะมาดูแลเต็มตัวค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับคุณพ่ออายุ
แต่ว่า
เก้าสิบ
เก้าสิบแล้วค่ะ
ปัจจุบันท่านเป็นยังไงครับ?
เป็นอัลไซเมอร์ป่วย
อ๋อ ท่านเป็นอัลไซเมอร์
อ๋อ
อ่า คุณแม่
คือ คุณแม่ก็ป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบมานี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้โฮ แล้วใคร
อ
ปัจจุบันืใครดูแลอยู่อะ
ม
ก็ดูแลนี่แหละค่ะช่วยกันแต่ว่าเราจะผลัดเปลี่ยนกัน
ครับ? กับพี่น้อง
ใช่แต่มันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเราไปดูแลเองอยากจะแบบ
ใช่ไหม? อืม
อยากจะแบบไปดูแลเต็มตัวค่ะ
ดูแลท่านแบบใกล้ชิดเลย อ๋อ นี่คุณพ่อ ใช่ไหม
ใช่ก็เลยอยากจะหาเวลาที่แบบว่าไปดูแลเต็มที่แต่ทำไงล่ะในเมื่อเรามีหนี้
ขออนุญาตนะครับ อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเราลาออก
ก็ไม่ได้
เราก็ไม่มีรายได้ที่จะไปจ่ายหนี้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมองหาช่องทางที่จะเสริมรายได้ดีกว่าเพื่อจะมีเงินไปใช้หนี้ได้เร็ว
อืม
ค่ะ
ที่สุด
ครับ อา พี่สาวเป็นคนมาชักชวนบอกออนไลน์
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติพี่เปรี้ยวก็ไม่เคยที่จะไปศึกษา
ไม่ไม่
แต่เล่นเฟซบุ๊กเป็นใช่ไหม?
<laughs> เล่น
เล่นเฟซบุ๊ก เล่น ไลน์เล่นเป็นแต่ไม่เคยว่าจะไปค้าขายทางออนไลน์เลย
เล่น ค่ะ ไม่เคยมีความรู้เรื่องออนไลน์เลยค่ะ
อืม เพราะเราก็เปิดร้านมินิมาร์ต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็รับราชการก็น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้ไป
ใช่
ไปศึกษาเรื่องของออนไลน์ ก็คอร์สที่วันนี้เรามาคุยกัน
ใช่ค่ะ
ก็คอร์สแบบนี้เลย
คอร์สแบบนี้เลยค่ะหกวันหกวิชานี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เรา เอ่อ ได้เรียนเนี่ย พอครบ หก วันแล้วเรารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ยากไหม หรืออะไรยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาสอนเราหมดเลย สอนแบบจับมือทำ
ค่ะ
และเราสามารถทำได้ในช่วงที่เราเลิกงาน แล้วก็ช่วงวันหยุด
ค่ะ
ซึ่งมันออนไลน์มัน มันไม่ได้รบกวนเวลาราชการของเราเลยค่ะเราสามารถทำ
ค่ะ
อืม
หลังจากเลิกงานได้
อืม อ
ค่ะแล้วก็
เออ
ืม
เขาเรียกว่าเรียนรู้
ครับ
แล้วก็ลงมือทำตามที่เขาสอนเรา เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าระบบสอน เอ่อ เรียนย้อนหลัง
ค่ะ
อ่า เราก็เรียนย้อนหลังได้
อืม
มัน
อืม
ครับ
จะมีหลาย หลาย หลายระบบที่ให้เขา ให้ ให้เราเข้าไปศึกษา
ค่ะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คอร์สที่พี่เปรี้ยวได้ไปเจอมาเนี่ย อ่า เขาเรียนอะไรบ้างครับ?
เขาจะเรียนหมดเลยค่ะ สอนเรา เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างร้านค้าเสมือน อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเพจ
ค่ะ
ก็เรียนตั้งแต่เพจ
อืม
เรียนการยิง ad นะคะ เรียนการยิงโฆษณา เรียนสอนแต่งภาพ เรียนการทำการตลาด ไอ จี เรียนทุกวันนี้ TikTok เนี่ยเขาก็สอนเราเล่น TikTok ยังไงให้มีคนติดตามเรา
อืม
เล่น TikTok ยังไงให้ เอ่อ ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาสอนเราหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
แล้วค่าเรียนนี่แพงไหมคะ?
อืม
ไม่แพงเลยค่ะ เก้าสิบแปด บาทที่พี่ พี่เปรี้ยวเรียนอะ
เก้าสิบแปด บาท นี่คือ หก วันจบออกมาเป็นเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วพี่เปรี้ยวเริ่มที่จะขายของนี่ช่วงไหนคะ?
ก็ตัดสินใจนะคะ ก็เห็น ก็คือ
พอเรียนจบแล้วขายเลยไหม?
ใช่ แล้ว ชอบอาจารย์สวยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือพอเรียนแล้วเห็นแล้วพวก โอ้ เขาเก่ง ผู้หญิงคนนี้เก่ง เขาเป็นแม่ค้าแซนด์วิชธรรมดาเนี่ย
อืม
ทำไมเขายังพลิกชีวิตได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเราเป็นถึงขนาดเนี้ย ทำไมเราจะทำเหมือนเขาไม่ได้
อืม
ก็จำคำที่อาจารย์สวยพูดเลยว่า
อืม
อะไรที่คนอื่นทำได้ เราก็คน
อืม
เราก็ต้องทำได้
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะจำคำนี้ของท่านอาจารย์สวยได้ตลอดเลยค่ะ
ฮ
แล้วก็ยังไงยังไงเปรี้ยวก็ต้องเป็นเหมือนท่านอาจารย์สวย
อืม
อืม
อ่า อย่างเงี้ยเลยค่ะ
แล้วผลตอบรับหลังจากที่เราเริ่มทำออกมาดีไหมคะ?
โอ้ สองเดือนก็มีรายได้หลัก หลักแสนเลยค่ะ
ห
โอ้โ
จริ
า
ฮ
งค่ะ
เดี๋ยวหลักแสนนี่คือรายได้แบบสุทธิ
เดี๋ยวนะคะ
รายได้ค่ะ ไม่ใช่ยอดขาย
รายได้กำไรเนื้อ
ถึงตัว
ใช่ค่ะ
ๆ หลักแสน
หลักแสน
หลักแสนค่ะ
สองเดือนในที่นี้หมายถึงว่าเริ่มนับจากที่เราเรียนละ
โอ้โฮ
หก วิชากับอาจารย์สวย เสร็จปั๊บพี่เปรี้ยวก็ลงมือทำเลยทั้งขายออนไลน์
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งสร้างเป็นธุรกิจ
ใช่ค่ะ
รายได้ return กลับมา หก หลัก
ค่ะ
ภายใน สอง เดือน
ค่ะ
งงไหม งงไหมว่าแบบ เฮ้ย ออนไลน์มันให้เราจริงๆเหรอ ไม่ได้โม้นะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้สึกอย่างนั้นเลย
ก็ตื่นเต้นแล้วก็
เออ
ค่ะ
รู้สึกเลยว่าที่นี่ เป็นที่ที่เราแบบจะฝากชีวิตไว้ได้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็เลยลุยเลยค่ะทีเนี้ย ก็ตัดสินใจเลย
อันนี้ใช่ละ
อืม
อ่าหลังจากเลิกงานมาเนี่ยก็ลุยบางทีก็คือเข้าไปเรียนนะคะ เรียนแต่เราเรียนอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องลงมือทำถูก
ค่ะ
อืมอืมอืม
ไหมคะ ทุก ทุกธุรกิจนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
แต่ทีนี้มันเป็น เป็นธุรกิจที่แบบว่าตอบโจทย์ให้เราสามารถทำที่ไหนก็ได้
ค่ะ
ใช่
อ่า
จากวันนั้นถึงวันนี้ที่เราเริ่มขายมาตอนนี้เนี่ย
เออ
รวมระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะ?
โอ้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปี
ใช่
โอ้เอาอย่างนี้
ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
พี่เปรี้ยวฟังมาแบบนี้ โอ้โห เอาโปรโมชั่นยังไงบ้าง
อืม
สำหรับวันเนี้ยที่ดูรายการ The People Show ของเรา
ก็ ปกติแล้วนะคะเรียนของท่านอาจารย์สวยจะต้องเอ่อ เก้าพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
นะคะแต่ท่านอาจารย์สวยก็คิดแค่คือแบบอยากแบ่งปันให้ความรู้ให้คน
อืม
ค่ะ
ผู้คนให้ผู้คนได้เขาเรียกว่าเอาไปต่อยอดให้มีรายรายได้เสริมท่านก็ให้แค่เก้าสิบแปดบาท
ค่ะ
เก้าสิบแปดบาท
เก้าสิบแปดบาท
ค่ะ
หก วัน
หกวันหก
หกวิชา
ครับ
วิชา
ค่ะ
ค่ะ
เออ เห็นว่าสำหรับแฟนรายการ
อืม
The People Show ถ้าโทรมาไว โทรมาเร็ว
ใช่ ใช่หนึ่งร้อยท่านแรกให้เรียนฟรีแล้วก็ได้รับอีบุ๊กด้วยค่ะ
โอ
หนึ่งร้อยท่านแรก
้
เก้าสิบแปด บาท ไม่ต้องเสียเลย
ค่ะ
เรียนกันฟรี ๆ ไปเลย หก วิชานะ
ใช่ค่ะ
อา
เออ แล้วก็ได้อีบุ๊กไปด้วย อีบุ๊กนี่ข้างในเป็นอะไรฮะ
E-book คืออะไรคะ?
ก็จะเป็นระบบการเรียนการสอนเขาเขาเรียกว่ามีคนสำเร็จอ่ามีผู้สำเร็จที่เขาทำแล้วเขาก็มาแบ่งปันให้เรา
อืม
ค่ะ
เราจะได้แบบว่าเป็นทางลัดของเราด้วย
ครับ
อืม
จ้ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมช่องทางติดต่อผมขึ้นในที่หน้าจอแล้วนะฮะ ไลน์ก็ได้ at pw เก้าแปด แอดเสร็จท่านทักสติกเกอร์มาหน่อย พี่เปรี้ยวจะได้เห็นท่าน
ใช่ค่ะใช่
หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง
ค่ะ
นี่คือคอร์สเรียนเก้า
ยินดีแบ่งปันนะคะแล้วก็ยินดีที่จะเขาเรียกว่าคือเข้าใจนะคะว่าออนไลน์สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ย
ค่ะ
จะกลัว
อืม
อ่าคนคนกลัวแต่ส่วนใหญ่คนที่กลัวแหละพอมาเจอแล้วก็บอกเลยว่าจะว้าวมาก
ว้าว
ออนไลน์มัน
อืม
มาก
คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกอย่างเดียวนะคะ
อื้อ
ค่ะ
จริงๆ
ฮือ
สำหรับทุกๆอาชีพแหละค่ะไม่ใช่แต่แค่ข้าราชการ
ค่ะ
เออ
อ่านะคะ
ครับนี่เห็น
มันมันทำเป็นเขาเรียกว่ารายได้เสริมกระเป๋าช่องทางที่สองที่สามได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมเห็นตัวเลขอะไรอ่ะ ผมนับนับเลขถูกไหมเนี่ย ขอภาพขอภาพผมใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
อันนั้นคือตัวเลขอะไรคะ?
ผมขอดูตัวเลขชัดๆหน่อยได้ไหม
นี่แหละค่ะเวลาที่มีถึงปีเนี่ยค่ะแต่พี่เปรี้ยวสร้างยอดขายได้เกือบสามสิบล้านแล้วค่ะ
ไหน
ยอดขาย
ยอดขาย
ยอด
ค่ะ
เกือบสามสิบล้าน
ขาย
กำไรก็คือแตะล้านแล้วค่ะ
แล้วถึงตัวนี่เท่าไร
โอ้โห
โอ้โฮ
คือพี่เปรี้ยวทำมารับรับราชการยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดปีนี่บอกเลยว่ารายได้พี่เปรี้ยวเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ไม่มีทางมองเห็น
ไม่เป็นไร
อา
อ่าจริงๆไม่มีทางหรอก
อา
แต่ถามว่า
เอาเป็น
มันมันเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ว้าวมากสำหรับคนที่ทำงานประจำเอาบอกเลย
ว้าวสิ
อา
นะคะแล้วก็ ก็คือ อ่ะมองเลยว่าพี่เปรี้ยวเนี่ย
อืม ก็ทำได้อ่ะ
อะให้ฝากหน่อยฝาก
มองเห็นแล้วว่ายังไงก็ต้องจะได้มีเงินไปใช้หนี้แล้วก็จะได้
เออ เออ
ไปดูแลพ่อแม่เต็มที่ละจ้ะ
โอเชื่อว่าตอนเนี้ยมีหลายคนที่ดูอยู่แล้วก็กำลัง
อืม
เอ๊ะ ฉันจะก้าวขาดีไหม ฉันจะไม่ก้าวดีหรือเปล่า มีอะไรจะฝากบอกท่านผู้ชมหน่อยไหมคะ?
ใช่ใช่
ค่ะก็ ออนไลน์เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นเรื่องเรื่องที่ยุคนี้ใครๆก็ต้องออนไลน์
อืม
อ่าแค่มือถือเครื่องเดียวนะคะแต่ทำให้เรามีรายได้อ่า
ครับ
แบบที่ไม่มีเพดานจำกัดมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะเราอยากได้เท่าไหร่เราก็ลงมือทำแค่
โอ้โห
ค่ะ
นั้นเองนะคะแค่นั้นเองจริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ
อืม
ออนไลน์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาลองดูค่ะ
ครับ อืม
แค่ลองลองดูลองดูก่อนใจเราอยากจะทำติดต่อมาเลยค่ะ
ครับ
เปรี้ยวพร้อมที่จะเป็นโค้ชพี่เลี้ยงนะคะดูแลนะคะพร้อมจับมือทำนะคะตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะค่ะ
อืม โทรมาก่อน
อืม
ลองเรียนดูก่อนเพราะว่าร้อยท่านแรกเรียนฟรี
ค่ะ ใช
แล้วไม่ต้องมาถึงกรุงเทพใช่ไหม
่ ใช่
ท่านอยู่ที่บ้านท่านนั่นแหละ เพราะว่าเขาสอนผ่านออนไลน์นะฮะ
ค่ะ
เรียนแล้วตัดสินใจว่าจะทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้ผมว่าได้ลองดูก่อน
ใช่
อันนั้นน่ะคือการเปิดใจที่จะเข้ามาศึกษา
ใช่ ค่ะ
อ้าว ย้ำโปรโมชั่นนะฮะ
ใช่
วันนี้เนี่ยปกติคอร์สหนึ่งหกวิชา เก้าพันแปดร้อย บาท เหลือ เก้าสิบแปด บาทสำหรับแฟนๆ รายการ The People Show นะฮะ แต่ว่าถ้าร้อยท่านแรก
ค่ะ
ร้อยท่านแรกติดต่อมาทันนะฮะ เก้าสิบแปด บาทท่านก็ไม่ต้องจ่าย เรียนฟรีกันไปเลย
ค่ะ
ช่องทางติดต่อพี่เปรี้ยวฮะ
ค่ะก็ add ไลน์นะคะ พี ดับเบิลยู เก้าแปด นะคะ พีดับเบิลยู
ค่ะ
เก้าแปด แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้าสี่
อืม
หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง โทรเข้ามาเลยนะคะ
เออนะ
อา
จ้ะ
ท่านแอดไลน์
แล้วก็ทักมาด้วยนะคะ
อ่าทักสติก
ค่ะ
ค่ะ
เกอร์มาหน่อย เห็นบอกว่าไปชักชวนพี่สาว
ได้
ซึ่งก็เป็นข้าราชการครู บอกเธอมาลองดูฉันได้เงินจริงๆ
ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าเป็นไงฮะ
ก็สำเร็จค่ะเหมือนกันเลยมีรายได้แตะหลักแสนเช่นกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
โอ้โฮ
น่าสนใจมาก วันนี้ขอบคุณที่มาแบ่งปันนะฮะ
ค่ะ
พี่เปียวนะฮะ รองปลัดอบตนะฮะ
ค่ะ
คุณประภาสิตาพินพานิพักษ์ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงนี
อื มน่าสนใจไหมล่ะ
่
คุณผู้ชมที่สนใจค่ะ อยากจะรู้เทคนิคอยากมีรายได้เสริมเหมือนรองปลัดเปรี้ยวนะคะ ทักไลน์เธอไปได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอท พี ดับเบิลยู เก้าแปด หรือโทรไปหาเธอโดยตรงได้เลยนะคะ ที่หมายเลขค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่งสี่
อืม
สาม หนึ่ง หก หนึ่ง รีบโทรไปตอนนี้เลยนะคะเพราะเมื่อคุณโทรไปตอนนี้เลย
ครับ อืม
หนึ่งร้อย ท่านแรกนะคะ เรียนฟรี แล้วก็เรียนจบเนี่ย คุณอาจจะมีรายได้มากกว่าที่คุณทำได้อยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ค่ะ
อืม ก็สรุปว่าอัปเดตคือ หนึ่งร้อย ท่านแรก เก้าสิบแปดก็ไม่ต้องจ่าย
เรียนฟรี ค่ะ
เรียนฟรีเลยนะฮะ ติดต่อไปได้เลยนะฮะ นี่ก็คือทั้งหมดของ The People Show ประจำสัปดาห์นี้ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า เจ็ดโมงเช้าช่อง ห้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ